ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เนี่ยนี่เอาผมผมผม
ไหนข่าวฝั่งด็อกเตอร์เป็นยังไง
ผมให้ชูเลย นี่เนี่ยนี้ทางทางทีมงานของนะฮะอ่าเดี๋ยวคุณช่วยถือหน่อย
เอ้ย มันจะ มันจะทะลุนิดนึงจะแบบว่า
เออมันทะลุไม่เป็นไรท่านผู้ชมมันกัดเขียวนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเชื่อก็คือเสื้อโนคาสิโน
เออ เออ
นี่นะเสื้อโนคาสิโนนะอ่านะอ่าท่านผู้ชมถ้าสนใจนะครับไปที่เพจไทยรักดี
อ่า อ่า
นะฮะอ่าตัวละ
ไปไปไปดูภาพในเพจเอาดีกว่าเพราะว่า
มีสีขาวแล้วก็มีสีดำ
เออ ค่ะ
นะฮะอ่าสวยนะฮะอ่าตัวละสามร้อยส่งฟรี นะฮะอ่าตอนแรกกับผมจะใส่แต่ปรากฏว่าทีมงานก็บอกว่าเนื่องจากตัวตัวที่เขาปริ้นมันเป็นสีเขียวมันมันมันเลยทะลุสกรีน
อ่าสีเขียวมันก็ ทะลุค่ะ
นะฮะแต่ท่านผู้สนใจตอนนี้ช่วยกันเนี่ยอ่าถามถามว่าทำไมต้องเอาเสื้อตัวนี้มาไม่แล้วไงคาสิโน เรื่องชายแดนยังไม่ทัน จะ เนี่ยมัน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 น่าโมโหไหม
ความบัวยังไม่ทันหาย เออ
ใช่ไหมมากแล้วคาสิโน
ใช่ใช่
นะฮะอ่า เนี่ยวันนี้เขาเพิ่งแถลงกันไปเสร็จเนี่ยนะฮะอ่า รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจัดนำเสนอแผนงานการเมืองการโครงการ Thailand Entertainment Complex มหานครประสบการณ์ระดับโลกเพื่อคนไทยทุกคน มีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานกล่าวเปิดงาน
ค่ะ
นะฮะมีคุณศึก ศึกกนิษฐ์ นะฮะอ่า และก็ศรีจอมขวัญนะครับเลขาธิการนายกเป็นผู้นำเสนอรายละเอียด
ค่ะ
Entertainment Complex เนี่ยขอเชิญสื่อมวลชนเขาฟังก็เขาว่ากันไปแล้วตั้งแต่บ่ายสามถึงสี่โมง
อืม
นะฮะที่ตึกกระทรวงการคลังแล้วก็มีไลฟ์สดผ่านทาง เอ็น บี ที
ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าเห็นไหม เห็นปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะกำลังวุ่นวายสารพันกับเรื่องแพทยสภากับเรื่องชายแดนอยู่
ค่ะอ่า
ปรากฏว่ามาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันมาแล้วคราวที่แล้วก็
<laughs> อาศัยที่เผลอ
คราวที่แล้วก็เจอนักรบเสื้อขาวก็ไปพึบ
อ่าค่ะ
นะอ่าคราวนี้อาศัยอาศัยจังหวะแบบมาลุมมาตุ้ม เนี่ยนะฮะมาอีกแล้วนะฮะซึ่งปรากฏว่ามีนักมีนัก วิชาการท่านผู้ชมฮะ นะชื่ออาจารย์นะครับดรชิตตะวันนะครับชนะกุล นี่เขาก็ได้มีสื่อไปสัมภาษณ์นะฮะอ่า เขาก็บอกแบบนี้นะฮะเนี่ยอ่ะเอาข้อมูลมาท่านผู้ชมฟังสักสองสามอันแล้วกัน คือรัฐบาลเขาบอกว่าคาสิโนมีนิดเดียว ถูกไหม
อืม
มีกระจึงหนึ่งที่เหลือมัน Entertainment Complex และมีคนก็ถามว่าอ้าวก็มึงทำแต่ Entertainment Complex ดิ แล้วเอา Health Center ไปใส่ก็ได้เอาคาสิโนออก Health Center คุณเข้าใจไหม
เออ
ทำให้เป็น hub ของสุขภาพอ่ะ ถูกไหมอ่าใช่ไหม
อ่าอ่าเข้าใจ
นะแบบนั้นนะนะฮะอะไรก็แล้วแต่นะ Wellness Center อะไรยังไงเนี่ยเออใช่ไหมอ่ามีคนเสนอแบบนี้เลย
อืม นะ
ถามถามว่าทำไมอีแค่ไอ้คาสิโนที่บอกก็มีแค่สิบเปอร์เซ็นต์มึงเอาออกไม่ได้ แต่เขาบอกว่ามีมีมีรายงานที่น่าสนใจวันนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะ เขาบอกว่าไอ้คาสิโนพวกนี้เขาเรียกว่า integrate integrated resort
อืม
ก็คือสถานรีสอร์ทที่มันรวมรวมเอาอะไรหลาย แห่งหลายๆอย่าง
ไปกินไปนอนไปเล่นกันอยู่ในนั้นว่างั้นเถอะ
อ่าแบบนั้นแบบนั้นนะซึ่งเขาบอกว่าในภูมิภาคเอเชียนี่มีที่มาเก๊าหกแห่ง
เออ
นะฮะรายได้เนี่ยจากบ่อนคาสิโนคุณคิดเป็นเท่าไหร่
อืม
คิดเป็นแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อะไร
ครับ
อื
เนี่ยเห็นไหมอ่า
ม
มารีนาเบย์เนี่ยที่สิงคโปร์ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เนี่ยนะฮะรีสอร์ทเวิลด์นะเซนโตซา นะฮะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ที่สิงคโปร์เหมือนกัน
อืม
นะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่บอกว่าคาสิโนกระจึงเดียวไม่ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ มันพื้นที่
เออสิบเปอร์เซ็นต์มันคือพื้นที่ไม่ใช่เม็ดเงิน
อ่าแต่เม็ดเงินจริงๆเนี่ยเขาบอกเลยว่าผู้ผู้ที่เขาศึกษาแล้วก็บอกว่ามันคือหัวใจของ Entertainment Complex ครับบ่อน เห็นไหมอ่านี่ข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะ
อืม
ข้อที่สองก็คือว่าเนี่ยอุตสาหกรรมการพนันคาสิโนประสบความสำเร็จในแง่ผลกำไร นะฮะโดยเฉพาะกรณีประเทศที่กำลังพัฒนาประชากรส่วนใหญ่มีรายได้น้อยรัฐบาลอนุญาตให้ประชาชนเข้าเข้าเข้าไปได้โดยง่าย
อืม อืม
แต่น่าสนใจว่าการประเทศประเทศที่มีการแพร่หลายของคอร์รัปชันรุนแรงนะครับมักจะปรากฏนโยบายลดยกเว้นภาษีเพื่อเอื้อเฟื้อให้กับกลุ่มทุนคาสิโน ทำให้การเก็บภาษีนั้นต่ำมาก ฟิลิปปินส์นี่เขามีตัวเลขนะฮะอ่าจัดเก็บรายได้เข้ารัฐจาก
อ่า
Entertainment Complex เพียงแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของรายได้รวมไอ้ Entertainment Entertainment Complex แบบนี้
อืม
นะฮะอ่านะฮะ ซึ่งที่จะบอกว่าอ้าว ก็ต้องเอาเงินมา ทำ Entertainment Complex เพื่อหารายได้เข้ารัฐ ก็ปรากฏว่าอาจจะไม่จริงเพราะคุณเดี๋ยวคุณก็ไปออกมาตรการโน่นนี่นั่น
อืม
ให้ให้ให้กลุ่มทุนคาสิโน นะเช่นเว้นภาษีบ้างนะครับ ลดลดภาษีบ้าง
อ่า
อ่านะอ่าอันนี้อันที่สองนะความเป็นจริงนะ
อ่า
นะฮะอ่านะอันที่สามนะครับเนี่ยธุรกิจบันเทิงครบวงจรทำให้เกิดการจ้างงานแต่เป็นแรงงานแบบไร้ทักษะไม่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตได้ ยกตัวอย่างนะครับกรณี Atlantic City นะฮะมีผลวิจัย ชัดเจน นะฮะในเรื่องของการจ้างงาน
อืม
นะครับเนี่ย อ่ะประเทศอาเซียนที่อนุญาตให้มีคาสิโนถูกกฎหมายจะมีอัตราการฆ่าตัวตายอัตราการข่มขืนสูงกว่าประเทศที่ไม่อนุญาตอย่างมีนัยสำคัญ นะฮะการอนุญาตให้มีคาสิโนทำให้เกิดอัตราการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อประชากรแสนคน นะครับเนี่ยและการข่มขืนเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อประชากรแสนคนขณะที่การทุจริตคอร์รัปชัน ทำให้เกิดฆาตกรรมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย นี่อ้าวนี่เขายกตัวอย่างมาให้ดูนะครับให้เห็นให้เห็นนะเป็นข้อมูล ว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะจะดันทุลังนะฮะ เขาบอกแบบนี้เขาว่ารัฐบาลไม่ได้สนใจประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้งนะฮะ นะฮะรัฐบาลที่ไม่ได้สนใจประโยชน์และ ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้งจะไม่คำนึงว่าการที่คนในชาติติดการพนันจะเป็นการทำลายความมั่นคงของประเทศนี่เขาบอกแบบนี้เลย
ค่ะ อ่ะ
อ่าเนี่ยนะฮะอ่าซึ่ง
อืม
ซึ่งเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันก็มาอีกแล้ว นะฮะมา
ทำไมแต่ละข่าวรวมรวมแล้วทำให้เห็นถึงทำให้อดคิดไม่ได้ว่า มีคนไม่รักชาติเอาซะเลยอยู่ในประเทศไทยอ่ะ
ว่า ทีนี้นะอ่ะทีเรื่องพอเรื่องคาสิโนแล้วมัน
เออ ดิฉันคิดไปเองเหรอ
มันไม่จบแค่คาสิโน
เออ
เดี๋ยวคุณลองไปดูหน่อยตอนนี้ท่านผู้ชมว่ายังไงบ้าง เพราะว่าเรื่องคาสิโนตอนนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคุณรู้ไหมเรื่องอะไร
อะไรคะ
เรื่องของการยึดกระทรวงมหาดไทยคืน
หืม
อ่าเพราะว่าการออกเขาเรียกว่าพรบ Entertainment Complex เนี่ย
ค่ะ
มันให้อำนาจนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
ใช่ไหมฮะตอนนั้นที่คุณอนุทินออกมาแบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้เพราะว่าอ่ะตอนนั้นตัวเองเป็นมทหนึ่ง
ค่ะอ่าอ่า
อ่าและอำนาจส่วนหนึ่งก็อยู่ในมืออ่าคิดว่าคิดว่าอ่ะไม่ใช่อยู่ในฝั่งของเพื่อไทยฝ่ายเดียวภูมิใจไทยก็เข้าไปมีส่วนมีเอี่ยวด้วย
อ่า อ่ะ
อ่าใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นการ ดึงดึงดุลอำนาจ
คานกัน
คานกันอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ปรากฏว่านะฮะมีคนเขาฟังแบบคุณอนุทินแล้วเขาหัวเราะ
อืม
เขาถามแบบนี้ว่าคุณอนุทินรู้ได้ไงว่าตัวเองจะอยู่ในตำแหน่งมทหนึ่งได้อีกกี่วัน นั่นคือก่อนหน้านี้สองสามเดือนนะตอนที่เรื่องคาสิโนกำลังร้อนๆเนี่ยถูกไหม
เออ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 ใครถามอ่ะ
มหาไทยมันไม่ได้เกิดมาเป็น เป็นตำแหน่งเฉพาะตัวของคุณอนุทินนี่
เออ
ถูกไหมอ่าใช่ไหม
ใครถามอันนี้เหรอใครใครตั้งข้อสังเกต
อ่า พี่เอสมชาย
อื
ถูกไหม
ม
อ่าเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยผมฟังผมฟังผมฟังที่ทักษิณพูดว่าเอาไปเอามาเก้าอี้มทหนึ่งคืนมา ผมหัวเราะกากเลยผมบอกให้พี่เอพูดเรื่องนี้แว่งนานแล้วแล้วคุณอนุทินเนี่ยแบบโอ้แบบลื่นล้มเลย ที่วัดพระแก้วอ่ะ
อืม
วันไปทำบุญ เห็นไหมเออซึ่งเรื่องนี้เห็นไหมมันจะมามันจะมาเดินหน้า Entertainment Complex มันสัมพันธ์กับเรื่องจะไปปรับครม.ซึ่ง เนี่ยนะจะเอามทหนึ่งคืน แต่ทีนี้ถามว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลทางนายกนายกเนี่ยเขาก็ ยังไม่ได้ขยับอะไรให้เห็นเป็นมรรคเป็นผลแต่ข่าวลือข่าวปล่อยเนี่ยมันออกมาบอกคุณประเสริฐเนี่ยจันทรรวงทองเนี่ยแม่งจะมานั่งมทหนึ่ง
ค่ะ อ่าอ่า
แบบเนี้ยอ่าจะเอานฤมลเนี่ย โยกจากเกษตรเนี่ยไปที่คลัง อะไรแบบเนี้ยมันก็มีแต่ข่าวปล่อยออกมาแบบนี้แล้วขณะที่ข่าวที่เป็นทางการของภูมิใจไทยเนี่ยก็คือว่าถ้าเกลี่ยเกลี่ยหมดเกลี่ยใหม่ทุกกระทรวง ก็คานกันอยู่แบบนี้ ก็คานกันอยู่แบบนี้แต่แต่อย่างที่บอกครับว่าถ้างานนี้นะถ้าเขาถีบนะฮะ อนุทินออกจากมทหนึ่งนะฮะและยังคุณอนุทินยังมีปฏิกิริยา แบบแบบเหมือนกับแบบดอกพิกุลไม่ลวกแบบเดิมอีกนะ คราวนี้เสียเลย
เออ
ผมว่าภูมิใจไทยหนักเลยอาการหนักเลยนะกระแสที่มันคนค่อนข้างรู้สึกแอบลุ้นแอบเชียร์สีน้ำเงินอยู่นะต่อให้ตอนนี้กำลังเผชิญเวรเผชิญกรรมเรื่องสวก็เถอะถูกไหมอ่าแต่คนรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยสวสีน้ำเงินเนี่ยถูกไหมเอ้ยฝั่งถึงสีน้ำเงินมันก็มีจุดยืนมีท่าทีมีอะไรอย่างน้อยกรณีจำได้ไหมเรื่องชัยชนก ชัยชนกบอกอะไร ไม่เอาคาสิโน
ค่ะ
ถูกไหม
อ่า
อ่าพอชัยชนกบอกไม่เอาคาสิโนงั้นเตะอนุทินออกเลยจากมทหนึ่งไม่ต้องมายุ่ง เห็นนะอ่าแล้วถ้าเกิดว่าอ่ายังจะ แบ่งรับแบ่งสู้ ออมชอมออมอะไรเพื่อจะยังคงอยู่ในรัฐบาลอีก เสียหายไหม เสียหายในทางการเมืองเนี่ยนะทางการเมืองถือว่าภูมิใจไทยเสียหายหนักหนาเลยฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์เนี่ยปรับครม.ระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยมันกำลัง
เสียสิ อืม
กำลัง เขาเรียกว่าอยู่ในจังหวะคุมเชิง
ค่ะ
นะใครขยับตัวก่อนเนี่ยวางขยับหมากแล้วเกิดพลาดเนี่ยก็มีสิทธิ์ไป นะฮะอ่า
เหมือนสถานการณ์ชายแดนเลย
อ่า
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ